สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อ้ายณรงค์มาครั้งที่สามนะครับ
ครับผม
ครับ อยากจะฮู้ว่าก่อนที่จะมานี่ตั้งแต่ครั้งแรกเลย ก่อนครั้งแรกเลยนี่มีอาการเจ็บตัดไหนครับ
โอ้เจ็บเจ็บ ที่หน้าเข่านี่เนาะ
สองข้างเลยนะครับ
สองข้างเลยครับสองข้างเลยครับ
เอ อครับอ้ายณรงค์นี่เป็นนักฟุตบอลเนาะ
ครับเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่น้อยๆแล้วครับ
มัน แล้วมันบาดเจ็บจากเล่นฟุตบอลเนี่ยก็
จากเล่นฟุตบอลตัวครับแล้วก็
อ่าครับ
แบบม
เอี อ
อาการแบบ จะได้เข้า
ครับ
ทำงานบ่ได้เต็มที่อะเนาะ
อ่าเวลาจะเดินขึ้นเดินลงเนี่ยมันจะแป๊บละ
อืม เดินขึ้นลงโอ้โหบ่ได้เลยครับลำบากมากขึ้นลงบันไดลำบาก
เออ เดินไกลๆได้ก็ครับ
เดินไกลๆก็บ่ได้ครับ
เดินไกลๆก็ไม่ได้เนาะ
เดินไกลๆก็บ่ได้ครับ
เออเป็นมาเมินแล้วยังครับ
โอ้เป็นมาประมาณสัก2 ปีอะครับ
โอ้2 ปีเนาะแล้วอ้ายไปรักษาที่ไหนมาพ้อง
โอ้หลายที่ครับ
ครับ
โรงพยาบาลก็ไปเนาะแล้วก็ไปหมู่
เออ
ที่เปิ้นใจเครื่องอะไรอย่างก
ครับ
็
อุลตราซาวด์อย่างเงี้ยก็
อุลตราซาวด์อย่างเราเนี่ยครับไปมาหมดละ
อา ครับครับ อามันบ่หลุดแหละก็จะได้ครับ
อ่า มันก็บ่หาย
บ่หายแหละเออโอเค
บ่หายครับมันก็ เหมือนเดิม
ครับกลับเขากลับมาก็เหมือนเก่าแหละ
เหมือนเก่าครับเหมือนเก่า
<laughs>
ล่นก็บ่ได้หยังก็บ่ได้
เออแล้วพอมานี่เป็นได้ของอ้าย
<laughs> พอมานี่ครั้งแรกนี่
เออ
ปิ๊กไปก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับดีขึ้นดีขึ้นเลย
เออโอเค
แล้วก็
ครับ
อ่า คือ
แฮมแฮมแฮมอันหนึ่งครับ
ครั้ง
ครับโอเค
ครั้งที่สอง
ครับ
มาครั้งที่สองนี่ รู้สึกว่า
เออ
เดินได้ไกลขึ้นเดินได้เป็นโลอะครับเป็นกิโลเลย
เอ อ อาของเดิมได้ล่ะ
ของเดิมมาได้ครับของเดิมนี่ได้ก็ประมาณสัก3
เออ
เมตรอะก็
ก็
ต้องจอดแล้ว <laughs> 3 เมตรก็ต้องจอดแล้วครับ
20 เมตร 20 เมตรก็เจ็บแล้วล่ะ เออ
<laughs> ถ้าเราเป็นนักกีฬาเนาะเดินไป 3 เมตรนี่โอ้โหมันบ่ค่อยมันคงบ่ไหวละ
ครับ <laughs> อันนี้ชีวิตหายไปเลยชีวิตนักกีฬาหายไป
ใช่ครับหายไปหายไป แม่นแม่นแม่น
อันนี้ก็คือเดินได้ กี่กิโลครับ
โอ้ก็ประมาณห้ารอบสนามอะครับห้ารอบสนามฟุตบอลเนี่ย
เป็นกิโลก็ อ๋อ ครับ
อ่า
แล้วก็วิ่งเหยาะๆก็ได้แล้วก็
ก็วิ่งเหยาะๆก็ได้แล้ว
ของเดิมก็ไม่ได้เนาะเออ
ของเดิมมาได้ครับของเดิมนี่วิ่งเหยาะๆก็บ่ได้
เออโอเคครับ อาครับครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้อ้ายกดคลายคนเดียวจ่างแล้วยัง
ครับกดอะไรอย่างได้
เริ่ม เริ่มได้ละ
ตามที่หมอเปิ้นสอนนะครับเนาะเอาก็กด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 ตามท่าน
ครับ อา เวลา
มันก็โอเคครับคลาย
เออ
ไปได้เยอะมาก
เออเริ่มเริ่มได้ชีวิตตัวเก่ากลับขึ้นมาแล้ว
อืม ครับครับครับใกล้จะได้เล่นบอลแล้วครับ
<laughs> ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ
<laughs> โอ้ตอนนี้นี่ก็ประมาณ 70-80%แล้วครับ
เออ 70-80แล้วเนาะเออดีครับอ้าย
ครับ 70-80%แล้วครับ
เดี๋ยวที่เหลือก็ไปบริหาร
ครับ
ยืดเหยียดกดคลายเพิ่มเนาะ
ครับ
แล้วก็ให้ร่างกายมันฟื้นตัวเก่านะครับ
ครับครับ
คิดว่าวิธีนี้นี่ตรงก็ตรงกับไอ้อาการที่เราเป็นก็วิธีรักษานี้ได้ผลก็
ตรงครับตรง
ตรงเนาะ
ช่วยได้เยอะมากๆครับช่วยได้เยอะมากๆผมกินยามาเป็นปี
เออครับ ครับ อันนี้หมอเปิ้นว่าเข่าเสื่อมกะก็ว่าหมอเปิ้นว่า
เปิ้นก็บ่ได้บอกว่าเป็นเข่าเสื่อมนะแต่เปิ้นบอกว่าข้ออักเสบ
อืม อ๋อข้ออักเสบ
ครับข้ออักเสบแล้วเปิ้นก็คือกินยามา
ถ้าข้ออักเสบต้องกินยาอย่างเดียวกะ เออ
ยากินมาปีปลาย
อืม
ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเนาะแล้วก็เลยต้องหาวิธีอื่นล่ะ
ครับหาวิธีอื่นก็คือมาโดนวิธีนี้แหละครับ
<laughs> ดีครับอ้ายเนาะ
ครับ
อันจะใดก็หายเร็วๆ นะครับ ถ้าเจอใผเจ็บนักก็บอกต่อหน่อยนะครับ
ครับ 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 อันนี้บอกไปหลายคนละ นักฟุตบอลเหมือนกั๋น
<laughs> ดีครับอ้ายเนาะ
ครับ
อันจะใดหายเร็วๆ ครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ